สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูบุ๋มนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการแก้ปัญหาเบื้องต้น การแก้ปัญหาเบื้องต้น การแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันสำหรับนักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการมาโรงเรียน การทำการบ้าน การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้น 1. พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา ปัญหาคืออะไร ข้อมูลเข้ามีอะไรบ้าง 2. วางแผนการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาควรทำอย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร 3. ลงมือแก้ปัญหา แก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ เรามาดูสถานการณ์ตัวอย่างกันนะคะ สถานการณ์ตัวอย่างโป้งต้องการจัดกระเป๋าเพื่อไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันจันทร์ และต้องแต่งกายให้ถูกต้อง คือ 1. ถ้าวันที่มีเรียนวิชาพละศึกษา โป้งต้องแต่งกายด้วยชุดพละ 2. วันที่ไม่มีเรียนวิชาพละศึกษา โป้งต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียน 1. เราพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา คือ การทำความเข้าใจปัญหาโดยวิเคราะห์ว่า ปัญหาคืออะไร มีข้อมูลและเงื่อนไขอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆ ปัญหาของโป้งคือ จัดกระเป๋าและแต่งกายให้ถูกต้องสำหรับวันพรุ่งนี้ ข้อมูลเข้าคือวิชาที่เรียนในวันพรุ่งนี้ 2. วางแผนการแก้ปัญหา คือการกำหนดและจัดลำดับขั้นตอนของสิ่งที่ต้องกระทำเพื่อแก้ปัญหาจากเหตุการณ์ หรือข้อมูลที่ได้รับ โป้งต้องดูตารางสอน และต้องเตรียมหนังสือและต้องเตรียมเสื้อผ้า 3. ลงมือแก้ปัญหา คือการกระทำตามขั้นตอนที่ได้วางแผน เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ โป้งจะต้องจัดหนังสือตามตารางสอน พอจัดหนังสือตามตารางสอนเสร็จแล้วนะคะ โป้งต้องนำหนังสือที่จัดไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงในกระเป๋านะคะ และโป้งก็ต้องเตรียมชุดนะคะ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา คือการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ดำเนินการว่าตรงตามแนวทางแก้ไขหรือไม่ วันจันทร์โป้งจะใส่ชุดพละ เพราะมีเรียนวิชาพละ เรามาสรุปผลการแก้ปัญหาเบื้องต้นกันค่ะ คนเราทุกคนย่อมมีปัญหาที่แตกต่างกันไป บางปัญหาสามารถแก้ไขได้ บางปัญหาก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นเมื่อเราพบปัญหา ควรมีสติในขณะที่ลงมือแก้ไขปัญหา โดยใช้วิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม และถูกวิธีจะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้น สามารถแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์ ในวันนี้ครูบุ๋มก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ